ถ้าเราบอกว่าเราเนี่ยจะยึดมั่นในแนวทางใดก็ตามแต่ เราต้องตรวจดูนะว่าแนวทางที่เราจะยึดเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ไหมเป็นวิทยาศาสตร์ไหมไอ้คำว่าแนวทางเนี่ยเราแปลงไม่คำนี้คือศาสนา หรือถ้าคนบอกผมไม่ขอนับถือศาสนานั่นแหละคือแนวทางหนึ่งการไม่นับถือศาสนาแนวทางหนึ่งและแนวทางที่ยึดเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่าถ้าบอกว่าไม่นับถือศาสนาอะไรเลย มันก็กำลังจะบอกว่าไม่เชื่อว่ามีผู้สร้างใช่ไหมต้องต้องถามก่อนเพราะว่าบางทีผมเชื่อว่ามีผู้สร้างแต่ไม่ขอนับถือศาสนาอะไรก็มีคือพระเจ้าสร้างแล้วทิ้งเลยปล่อยเลยอ่าปล่อยเลยอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ว่าไม่อยากจะปฏิบัติตามคำสั่งพระเจ้าก็คือพระเจ้าสร้างแล้วปล่อยเลยอาจจะปล่อยแล้วก็สบายเต็มที่เลยอย่างนั้นนะจะทำตามอารมณ์ไฟต่ำแล้วก็ทำเลยย้ำนะทุกคนเนี่ยมีแนวทางที่ตัวเองยึดอยู่หมดเลยแหละไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนหรือไม่นับถือก็ยังเป็นแนวทางหนึ่งทีนี้ต้องตรวจสอบว่าสิ่งที่ตัวเองยึดเป็นความเป็นวิทยาศาสตร์ไหมผมถึงบอกไงโลกนี่ซับซ้อน ดี เอ็น เอ ในร่างกายมนุษย์เซลล์ในร่างกายมนุษย์ซับซ้อนจนกระทั่งมันเกิดเองไม่ได้ห้องห้องหนึ่งมีเหรียญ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 สตังค์เนี่ยอยู่หนึ่งล้านเหรียญเราก็เดินไปดูเหรียญแต่ละเหรียญในการมันมันคือมันมันเป็นก้อยหมดเลยไม่มีหัวเลยแม้แต่เหรียญเดียวเราจะคิดว่าอย่างไรทันทีที่เราไปดูทุกเหรียญครบแล้วหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยแล้วมันเป็นก้อยหมดเลยเนี่ยตกลงตกลงเนี่ยความคิดแรกที่เข้ามาในหัวเราเนี่ยสามัญสำนึกสัญชาตญาณเราเลยเนี่ยคืออะไรเราก็จะคิดว่าใครมันมาเรียงเอาไว้เนี่ยอ่าใครมันมาเรียงเอาไว้เนี่ยเรียงใครมีคำว่าใครมีชีวิตแล้วมาเรียงต้องมีชีวิตมีความรอบรู้ มีความสามารถในการเรียงด้วยรู้ด้วยแยกหัวก้อยได้ผมยกตัวอย่างเหรียญหนึ่งล้านเหรียญเพื่อจะมาบอกว่าเซลล์ในร่างกายมนุษย์เนี่ยมีความซับซ้อนมากกว่านี้เป็นแสนเท่าเซลล์ในร่างกายมนุษย์หนึ่งเซลล์เองนะมีความละเอียดซับซ้อนมากกว่าตัวอย่างเหรียญที่ผมยกอีกมากกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเท่าแค่เซลล์เดียวนะแล้วเป็นเป็นไปได้ยังไงมันจะเกิดขึ้นเองและในร่างกายมนุษย์เนี่ยมีเป็น trillion เป็นล้านล้านเซลล์ผู้ที่สร้างเรายิ่งใหญ่ขนาดไหนอัลลอฮฺอักบัรผู้ที่สร้างเราเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่สร้างเซลล์เนี่ยมันมีเป็นล้านล้านเซลล์เนี่ยคำถามมีอยู่ว่าถ้าจะเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องเชื่อว่ามันเกิดเองหรือต้องเชื่อว่ามีผู้สร้างถ้าจะเป็นวิทยาศาสตร์ to be scientific เหรียญหนึ่งล้านเหรียญที่มันเป็นก้อยทั้งหมดเนี่ยถ้าจะเป็น scientific เนี่ยต้องต้องเชื่อแบบไหนเชื่อว่ามันเหรียญมันมีชีวิตมันคุยกันเอง มันแบบอิจมะเอกฉันท์อะว่าเฮ้ยเราพลิกเป็นก้อยให้หมดไร้สาระเลยเธอ unscientific ถ้าจะเป็นวิทยาศาสตร์ต้องบอกว่าต้องมีใครไปเรียงมันแค่นี้แหละผมถึงบอกต่อให้คุณอยู่ในแนวทางที่ไม่เชื่อในพระเจ้าคุณก็ต้องคิดแล้วว่าสิ่งที่คุณยึดถืออยู่เนี่ยมันมีความเป็นวิทยาศาสตร์หรือไม่ถ้าจะเป็นวิทยาศาสตร์ก็ต้องเชื่อว่ามีผู้สร้างการเชื่อว่ามีผู้สร้างเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ชัดเจนเลยนะครับแต่การไม่เชื่อว่ามีผู้สร้างเนี่ยสามัญสำนึกของมนุษย์เนี่ยมันบ่งชี้ลึกๆเนี่ยบอกไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลยเป็นความงมงายชนิดหนึ่งจำตัวอย่างเหรียญเอาไว้หนึ่งล้านเหรียญเนี่ยถ้าเชื่อว่ามันคุยกันเองเนี่ยถึงขั้นว่าคิดว่าเหรียญคุยกันได้แล้วเนี่ยนะก็ถึงขั้นนั้นแล้วนะจะเข้าโรงพยาบาลแล้วอย่างนั้นนะถึงขั้นนั้นไปคิดว่าเหรียญมันคุยกันเองได้แล้วอ่ะหลอนแล้วอ่ะเนี่ยงมงายสุดๆเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นโลกที่เราอาศัยอยู่จักรวาลดวงดาวมากมายมหาศาลเอาเซลล์ในร่างกายแค่นี้ไม่ต้องไปไหนไกลหรอกวะฟีอัมฟูซิกุมอัฟลาตุบซิรูน ในตัวของพวกเจ้าเองเนี่ยทำไมพวกเจ้าไม่คิดไม่ไต่ตองเนี่ยอัลลอฮ์ถามในกุรอานเพราะฉะนั้นคุณจะยึดในแนวทางไหนเนี่ยฐานที่คุณจะต้องไปยึดเนี่ยฐานสำคัญสุดเลยเนี่ยคุณต้องพิสูจน์ให้มีเหตุผลให้ได้มีความเป็นเหตุเป็นผลและคำสอนอิสลามเนี่ยมีความเป็นเหตุเป็นผลฐานของอิสลามเนี่ยมีความเป็นเหตุเป็นผลอย่างที่สุดเลยหนึ่งคัมภีร์ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงพิสูจน์ได้ตัวคัมภีร์ยังมีอยู่ฉบับลายมือยังมีอยู่เนี่ยมีความเป็นเหตุเป็นผลสูงมีความเป็นวิทยาศาสตร์สูงมากในขณะที่คัมภีร์อื่นก็เราก็ไปศึกษากันดูอย่างไบเบิลเนี่ยนะครับผู้ที่เชี่ยวชาญในไบเบิลก็ออกมายอมรับว่าคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยมีฉบับภาษาลายมือเนี่ยมากมายแล้วก็ไม่เหมือนกันสักฉบับหนึ่งเลยผู้ที่เชี่ยวชาญในคัมภีร์ไบเบิลก็ยอมรับเองว่าเป็นแบบนั้นอันนี้คือตัวคัมภีร์นะผู้ที่จะยึดในศาสนาเนี่ยพิสูจน์ที่ตัวคัมภีร์คัมภีร์เล่มไหนมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากสุดคัมภีร์กุรอาน แต่สำหรับผู้ที่ไม่ยึดในคัมภีร์ไหนเลยเป็นพวกไม่ไม่ไม่เชื่อในศาสนาไหนเลยก็คือไม่ยึดในคัมภีร์ไหนเลยพวกไม่เชื่อในศาสนาไหนเลยถูกไหมก็ต้องไปถามว่าไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่ยึดอยู่เนี่ยเป็นความเชื่อเนี่ยเป็นเป็นแนวทางมีเหตุผลปะล่ะไอ้การที่คุณไม่เชื่อในคัมภีร์เล่มไหนไหนเลยนั่นแหละนั่นแหละเป็นแนวทางหนึ่งแนวทางที่ไม่เชื่อในคัมภีร์เล่มไหนเลยเป็นแนวทางที่มีเหตุผลไหมเป็นแนวทางที่มีเหตุผลไหมผมถึงยกตัวอย่างเรื่องเหรียญเรื่องเซลล์ไปดูคลิปของผมได้พิสูจน์พระเจ้าอย่างเป็นรูปธรรมตรงนี้ นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการมีอยู่ของผู้สร้างเนี่ยเป็นความเชื่อที่มีเหตุผล เรื่องตัวคัมภีร์ของอิสลามเนี่ยมีเหตุผลสูงตัวคัมภีร์คัมภีร์ไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงมีเหตุผลเป็นวิทยาศาสตร์ชัดเจนแล้วเรามีระบบสายรายงานตรวจสอบความน่าเชื่อถือของหลักคำสอนถูกรักษาเอาไว้อย่างดีเป็นเหตุเป็นผลไปดูคลิปพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์คลิปพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์ นะครับ